7 อันดับอุบัติเหตุสุดสยองที่มีคนตายมากที่สุด อันดับที่ 7 เพลิงไหม้ที่ซานติก้าผับ วันเกิดเหตุ 31 ธันวาคม พุทธศักราช 2551 จำนวนผู้เสียชีวิต 66 คน เหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิด เนื่องจากเป็นช่วงเทศกาลนับถอยหลังเข้าสู่ปีใหม่ ทุกๆคนต่างสนุกสนานกันอย่างเต็มที่ ระหว่างที่นักดนตรีกำลังขึ้นแสดงนั้น มีการจุดพลุไฟเพื่อเสริมบรรยากาศขึ้น แต่พลุไฟหนึ่งลูกเกิดไปติดที่ฝ้าเพดาน จนเกิดการลุกไหม้ แล้วลุกลามอย่างรวดเร็ว นักท่องเที่ยวเกิดความแตกตื่น และเบียดเสียดกันไปยังทางออกของร้าน ซึ่งมีเพียงทางเดียวจนเหยียบกัน และประกอบกับไฟในร้านก็ดับทำให้มองไม่เห็นทาง ความโกลาหลยิ่งเกิดขึ้น ไม่นานนัก เพลิงก็เผาผลาญจนทั่วร้าน นักท่องเที่ยวจำนวนมากต้องจบชีวิตลงในกองเพลิง อันดับที่ 6 รถแก๊สระเบิดที่ถนนเพชรบุรีตัดใหม่ วันเกิดเหตุ 24 กันยายน พุทธศักราช 2533 จำนวนผู้เสียชีวิต 80 คน อุบัติเหตุที่สะเทือนขวัญมากที่สุดครั้งหนึ่งของประเทศไทย เมื่อรถบรรทุกแก๊สส่งแคปซูล 2 ถัง ถังละ 20,000 ลิตร วิ่งลงมาจากทางด่วน แต่ถูกสามล้อที่วิ่งมาจากประตูน้ำ มุ่งหน้าทางแยกมิตรสัมพันธ์ ฝ่าสัญญาณไฟแดงตัดหน้ารถบรรทุก จนต้องหักหลบกระทันหัน และเสียหลักพุ่งชนตึกข้างทางจนพลิกคว่ำ แก๊สระเบิด เปลี่ยนทั้งบริเวณกลายเป็นทะเลเพลิงในชั่วพริบตา เผาทำลายทั้งรถยนต์ บ้านเรือนทั้งสองฝั่ง ผู้เสียชีวิตส่วนมากคือผู้ที่นั่งอยู่ภายในรถ และไม่สามารถหนีออกมาได้ทัน มีผู้บาดเจ็บอีกกว่า 121 ราย อันดับที่ 5 เพลิงไหม้โรงแรมรอยัลจอมเทียนรีสอร์ท พัทยา วันเกิดเหตุ 11 กรกฎาคม พุทธศักราช 2536 จำนวนผู้เสียชีวิต 90 คน เหตุเพลิงไหม้ที่สาเหตุเกิดจากพนักงานประจำห้องอาหารของโรงแรม ถอดท่อสายยางส่งแก๊สออกจากถัง โดยไม่ได้ปิดวาล์ว ทำให้แก๊สพุ่งออกมาจากถัง ประกอบกับในขณะนั้นได้มีการประกอบอาหารจากเตาแก๊สใกล้เคียง ทำให้เกิดเพลิงลุกไหม้ สาเหตุการเสียชีวิตนั้นมาจากการขาดอากาศหายใจเป็นส่วนใหญ่ อันดับที่ 4 เรือโดยสารศรีราชา เกาะสีชัง ชนกับเรือบรรทุกน้ำมัน จังหวัดชลบุรี วันเกิดเหตุ 8 มีนาคม พุทธศักราช 2535 จำนวนผู้เสียชีวิต 119 คน อุบัติเหตุทางน้ำครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ไทย เรือนาวาประทีป 111 ซึ่งเป็นเรือขนส่งผู้โดยสาร ถูกเรือบรรทุกน้ำมันพุ่งเข้าชนจนเรือล่ม มีผู้รอดชีวิตเพียงไม่กี่สิบคน อันดับที่ 3 โรงแรมรอยัลพลาซ่าถล่ม จังหวัดนครราชสีมา วันเกิดเหตุ 13 สิงหาคม พุทธศักราช 2536 จำนวนผู้เสียชีวิต 135 คน เหตุตึกถล่มที่เกิดจากการต่อเติมอาคารที่ผิดหลักการก่อสร้าง โดยมีการต่อเติมอาคารจากเดิมที่มี 3 ชั้น เพิ่มเป็น 6 ชั้น จนเสาเดิมรับน้ำหนักมากเกินไป เมื่อเสายุบตัวลงจึงทำให้เสาต้นอื่นๆข้างเคียงโค่นล้มตาม ถล่มฝังทับร่างผู้คนในโรงแรมทั้งหมด ทีมกู้ภัยต้องใช้เวลาหาร่างผู้เสียชีวิตและผู้รอดชีวิตเกือบ1 สัปดาห์ อันดับที่ 2 เหตุการณ์รถบรรทุกระเบิดที่ทุ่งมะพร้าว จังหวัดพังงา วันเกิดเหตุ 15 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2534 จำนวนผู้เสียชีวิต 171 คน เป็นอุบัติเหตุที่มีรถบรรทุกระเบิดไดนาไมต์น้ำหนัก 20 ตันพลิกคว่ำบริเวณสามแยกทุ่งมะพร้าว จนระเบิดที่บรรทุกมากระจายเกลื่อนถนน ชาวบ้านที่ไม่ทราบพากันออกมาดูเหตุการณ์ กระทั่งระเบิด และเชื้อเพลิงต่างๆที่ตกกระจายทั่วถนนนั้นเกิดระเบิดขึ้นมา ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างทั้งผู้คนบ้านเรือนในรัศมี 250 เมตรจนพังราบ อันดับที่ 1 เพลิงไหม้โรงงานตุ๊กตาเคเดอร์ จังหวัดนครปฐม วันเกิดเหตุ 10 พฤษภาคม พุทธศักราช 2536 จำนวนผู้เสียชีวิต 189 คน เหตุเพลิงไหม้โรงงานตุ๊กตาขนาดสูงเท่าตึก 5 ชั้น พื้นที่ประมาณ 25 ไร่ เนื่องจากเป็นโรงงานตุ๊กตา ภายในจึงเต็มไปด้วยเศษผ้า ซึ่งเป็นเชื้อเพลิงอย่างดี ภายในโรงงานไม่มีการติดตั้งสัญญาณเตือนภัย ทางออกมีไม่พอ ทางหนีก็ไม่ได้มาตรฐาน และทั้งอาคารก็ถล่มลงมาอย่างรวดเร็ว หลังจากเกิดเหตุเพลิงไหม้ไปเพียง 15 นาที ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราในการทำคลิปใหม่ๆให้เพื่อนๆนะคะ